วันนี้พาท่านผู้ชมมาที่แปลงข้าว นะครับ ที่ได้นำผลิตภัณฑ์ของบริษัทของเรามาใช้ นะและผู้ที่ยืนอยู่ข้างๆผมเนี่ยครับเป็นคนที่นำผลิตภัณฑ์ของเรามาทดลองใช้กับแปลงนี้นะครับ ใช้แล้วดีอย่างไรใช้ไปหมดมากเท่าไหร่นะครับ มาคุยกับคุณแม่เลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวเองหน่อยครับ
เออ ดิฉันชื่อนางกาญจนาคอนสิงห์อยู่บ้านนาหนองทุ่ม ตำบลนาหนองทุ่ม อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่นค่ะ
ครับคุณแม่ได้มีโอกาสนำผลิตภัณฑ์ของบริษัทมาใช้นะทั้งหมดที่ที่ใช้ของบริษัทนะฮะกี่กี่ไร่ครับ
สามไร่ค่ะ ทดลองดูค่ะ เห็นเห็น
อ๋อ
เห็นมาโฆษณาเลย สหกรณ์เอามาขายก็เลยว่า ขอ ขอ ขอทดลองดูหน่อยขอทดลองสักสามไร่
อ๋อคือ สสหกรณ์ก็บอกว่าเอา
ค่ะ
ขอพื้นที่หน่อยสามไร่
ค่ะ คือทดลอง
จะลอง
จะลองจะลองสินค้าของบริษัทค่ะ
สินค้าของบริษัทนี้ อ๋อ
ก็เลยเอามาใช้สามไร่เนี่ย
ก็เลยเอามาใช้
ใช้สามถุงค่ะ
ใช้ยังไงมั่งครับ
หว่านแล้วไถกบเลยค่ะ คือค่ะ
แค่นั้นอะ แล้วไม่ได้ฉีดไม่ได้อะไรเลย
ไม่ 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 ไม่ค่ะ
ใช้ตัวเม็ดเลย
ตัวเม็ดหว่าน
ตัวเม็ดอย่างเดียวเลย
ค่ะ
อ๋อก็คือเราหว่านแล้วก็ไถกบ
ไถกบแล้วก็เอาหมักไว้สักหน่อยแล้วเราก็
หมักไว้นานไหมครับ
ก็ ก็ไม่นานค่ะ คือประมาณ ครึ่งเดือนหรือเปล่าคะ เพราะ เพราะว่าเราตก เราตกกล้าอยู่
อ๋อ
คือ คือเวลาเราตก ตกกล้าแล้วเราก็มาไถค่ะ
ช่วงที่เรารออ๋อก็ประมาณสักครึ่งเดือนประมาณสักสิบกว่าวัน
คือ คือเขาเรียกไถกบ ค่ะค่ะ ก็เลย
แล้วก็มาไถ
มาไถก็เลยมา
อ๋อไถแล้วคาดคาดแล้วก็ดำเลย
มาคาด ค่ะ ค่ะ ดำเลย
แค่นั้น
ค่ะ
แล้วไม่ได้ใช้อะไรเลย
ไม่ได้ใช้ค่ะ เพราะว่าไม่มีโอกาสใช้
โอ้โห
ว่าจะใช้อะไรนะ ที่เต่งตึงอะไรนะ
อ๋อตัวเร่งเต่ง
เออ ตัวเร่งเต่งนั่นแหละว่าจะใช้ก็ไม่มีโอกาสใช้
อ๋อตัวเร่งเต่งก็ไม่ได้ใช้
เพราะว่าน้ำ น้ำมาตลอด
น้ำอ๋อน้ำมันเยอะ
ค่ะน้ำมาตลอดปุ๋ยอะไรไม่ได้ใส่เลยก็ใส่แค่นั้นค่ะ
อืม อ่าครับก็ใส่แค่นั้นจริงๆแต่วันนี้ครับผลงานที่ท่านเห็นอยู่สอง
ค่ะ
สองฝั่งนะครับซ้ายมือและขวามือผมเนี่ยเป็นแปลงที่ ใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัท
ค่ะ
เราเห็นสภาพข้าวนะตอนนี้นะฮะยังไม่ได้เกี่ยวนะฮะ พูดถึงความประทับใจครับเป็นยังไงมั่งมันแตกต่างยังไงกับที่เราใช้เคมีตัวตัวอื่นๆ
มันก็แตกต่างค่ะ เพราะว่าเวลาเรามาเดินดูนะ เอ๊ะ ทำไมมัน
ครับ
มันถึง ถึงมี มีหลายต้นหลายนั่นขึ้นค่ะแต่
อ๋อหลายหลายต้นก็พูดง่ายว่ากอหนึ่งเนี่ยมันแตกกอเยอะ
ค่ะ
โอ้นี่หนามากเลยนะครับ
คือมันแตก มันแตกกอเยอะ
อื
มัน
ม
มันเยอะ คือแต่ก่อนนะ มัน มัน มันก็สิบกว่า
มันไม่แตกกออย่างนี้
สิบกว่าอันนี้มันยี่สิบกว่าบางอันก็สามสิบก็มีค่ะคือ
อันนี้มันปลาเกือบยี่สิบกว่า อ๋อ
คือนับ นับรวงดูแล้ว
คือพูดง่ายว่าถ้าข้าวมันแตกกอเยอะมันก็ได้รวงเยอะ
ค่ะ
มันโดยธรรมชาติเลยใช่ไหมครับเพราะหนึ่งหนึ่งหนึ่งกอหนึ่งต้นเนี่ย
ค่ะค่ะ คือ ค่ะ
นะครับก็คือหนึ่งรวง
ค่ะ มัน มัน มันก็เพิ่มรวงขึ้นตั้งเยอะนะคะคือมัน
อ๋อ อันนี้เห็นชัดเจนเลย
มัน มัน คือเราก็ดำ ดำไว้พอดีนี่มัน มันมองไม่เห็นดินเลยนะคะเนี่ยคือมันมันหนามากเลย
<laughs> คือมันหนา หนามากเลย
และต้นก็แข็งแรงค่ะ มันมันไม่ล้ม
อืมต้นแข็งแรงต้นใหญ่ไม่ล้มนะครับ ต้นสูงนะ
ค่ะ ค่าสูงแต่ไม่ล้มค่ะ
นะครับต้นสูงแต่ไม่ล้มนะครับ โอ้โหอันนี้ไม่ได้แตะอะไรเลย
ไม่ค่ะคือทางสหกรณ์บอกว่าทดลองทดลอง
โอ้โห ลองดูเลย
ค่ะลองดูค่ะได้ก็ได้ยอมเสีย
ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ยอมเสียปีนี้ อ๋อ
คืออยากจะลองไง
อยากจะลอง
ชอบลองของอะค่ะ
<laughs> ชอบลอง
<chuckles>
แต่เราเห็นผลงาน โอ้โหนี่รวงข้าวก็สวยนะครับ
เออ
เม็ดข้าวก็สวยเม็ดใสมากเลย
ค่ะค่ะ คือมีคนมามามาบอกแวะบอกว่าบ้านยายไอ้ของยายน่ะไอ้ใส่อะไรก็เลยบอกว่าปรับสภาพดินเฉยๆไม่ได้
มาดูไหมครับ อ๋อ
ใส่อะไรเขาก็ไม่เชื่อเออไม่เชื่อก็ไม่ไม่เชื่อก็คือ
<laughs> เอาไม่เชื่อกันแล้วแต่
เออ ก็คือเราเราเราไม่กล้าโกหกหรอกเพราะว่าเราอยากลอง
อ๋อ เราไม่ได้โกหกเนาะ เราอยากลองเราเห็นเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ อ่าพูดถึงเราพูดเห็นความประทับใจในผลิตภัณฑ์ผลงาน ก็อีกกี่วันจะเกี่ยวข้าวครับแปลงนี้
ก็ว่าวันประมาณวันที่สิบห้านี่แหละค่ะเนี่ย
อ๋อวันที่สิบห้านี่จะเกี่ยวละ
ค่ะ
วันนี้วันที่เจ็ดเนาะ
วันที่เจ็ด
เจ็ดอ่าเดือนอะไรเดือนนี้
เดือนนี้เดือนพฤศจิกาแล้วค่ะ
พฤศจิกา
ค่ะ
สิบสองนี่ก็จะลอยกระทงแล้วครับท่านผู้ชม
ค่ะ
นะครับ นี่เห็นเป็นแปลงที่เห็นแล้วมันสวยงามมากครับเหลืองอลาม น่าภูมิใจมาก
ไอ้อันนี้มันก็ใสดีค่ะเม็ดเม็ดใสดี
เม็ดใสนะ เม็ดใสรวงใหญ่มาก
ค่ะ
นะครับ ดูน้ำหนักนะครับ น้ำหนักดี
มันก็เพิ่มรวงมาเยอะนะคะ
อืมแล้วก็ได้เห็นผลงานแบบนี้
ใช้ดู ค่ะเขาบอกว่า
อ่ะแปลงฝั่งทางนู้นก็ของแม่ป่ะครับนู่นอ่ะ
ค่ะ
อันนั้นอันมีที่ทั้งหมดกี่ไร่
มีที่อยู่สิบเอ็ดไร่ค่ะ
สิบเอ็ดไร่คือลองของบริษัทเรานี่สามไร่
สามไร่ค่ะคือมันมีน้ำ
อ๋อบอกทำใส่ยูเรีย
ค่ะมันเป็นข้าวหวานก็เลยลองลองเขาบอกว่าเอาลองลองดู
อ๋อก็ลองดู อืม
แต่พอใส่มันก็ล้มนะคะ
<laughs> มันต้นอ่อนนะนี่ฤทธิ์ของเคมีใส่แล้วล้มหมดเลย
<laughs> ต้นอ่อน <chuckles>
นะครับ
แต่นี่มันไม่ล้มค่ะ มันก็เลยเออมันก็แตกต่างอยู่ว่า
อ๋อนี่เห็นชัดเจน
เอ๊ะมันมันไม่ล้มนี่แสดงว่าต้นของเราแข็งแรง
อืม ไม่ล้ม ครับแต่ก็เยอะ
ค่ะ
อืมนี่เห็นเห็นชัดเจนเลยเนาะ
มันไม่ล้ม ค่ะ
นะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมดูเนี่ยครับ ดูกอข้าวดูรวงข้าว นะครับ ต้นสูงๆอย่างนี้ยังไม่ล้มโดยทั่วไปนี่ล้มเลย
มันมันมัน
สูงมากเลย
นี่นี่สูงร้อยหกสิบร้อยหกสิบห้าโอ้ยร้อยหกสิบร้อยหกสิบเจ็ด
<laughs> เออ ร้อยหกสิบเจ็ดนี่ก็ประมาณร้อยหกสิบเลยเนี่ยโอ้โหสูงมากครับท่านผู้ชมนะก็ดูเอาครับนี่ฮะ
เออ <laughs> แต่มันไม่ล้มค่ะ
นะ ถ้าใครมีปัญหานะครับ เกี่ยวกับข้าวล้มทุกปีเลย
เนี่ยเนี่ยมันไม่ล้มเลยนะคะ
นะครับลองหันมานะครับ ศึกษาผลิตภัณฑ์ของบริษัทเราดูนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ชีวภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเอาพูดถึงคุณแม่ นะครับ เราเห็นผลงานแล้ว อยากให้แม่ฝากอะไร นะครับ ท่านผู้ชมที่ดูอยู่ตอนนี้
ค่ะ ก็ลองแล้วก็ว่าได้ผลจริงๆเลยค่ะ <chuckles> เพราะว่าเห็นแล้วนี่ บางครั้งตอนตอนปีกายนี่ไม่อยากจะมาทุ่งนาเลยปีนี้ออกมาบ่อยมากเพราะว่าเห็นข้าวสวยค่ะ
<laughs> มันงามเนาะ งามมากใครเห็นก็ประทับใจผมเห็นผมจะแบบอืมมันสวยจริงๆ
คือเราเออ ค่ะ ก็เลยว่าเออมันเออก็แตกต่างอยู่นะก็ไปบอกคุณเขียดอยู่ว่าเออมันต่างจริงๆค่ะ
อ๋อ ชัดเจนเนาะครับ อืม
ประธานสหกรณ์ค่ะ
เดี๋ยววันวันอีกประมาณวันที่สิบห้าจะเกี่ยว
ค่ะประมาณนั้นแหละ
นะครับ เดี๋ยววันที่สิบห้า เราจะมานะครับ ดูเขาเกี่ยวข้าว
เดี๋ยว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  โทรก่อน
อ๋อเดี๋ยวโทรไปบอกเนาะ
ค่ะเดี๋ยวโทรไปบอก
ครับ เดี๋ยวโทรไปบอกแล้วเราจะมาดู
ค่ะ
ว่าสามไร่จะได้ข้าวไปเท่าไหร่
คือ คือเราจะแยกไว้
อ๋อแยกไว้ชัดเจนเลย
ค่ะแยกไว้ชัดเจนเลยว่าสามไร่เนี่ยเราจะกองต่างหาก
อ๋อ
ค่ะ จะทดลองดู จะเปรียบเปรียบเปรียบดูกับปีที่ผ่านมาแล้วก็
อ่าครับ ปีที่ผ่านๆมา
ปีปีที่ก็คือเปรียบตรงไร่ตรงโน้นไปอย่างเงี้ยค่ะคือเปรียบว่าสามไร่นี้กับตรงโน้น
อ๋อ
มันจะเกินกันมากไหม
แต่ เกินมากขนาดไหนอืมแต่พูดถึงมันเราใช้แค่นี้เราเห็นผลงานขนาดเนี้ย
ค่ะค่ะ
มันลดต้นทุนมากไหมเนี่ย
โอ้ยมันลดต้นทุนมากเลยค่ะใช้ไปสามถุงไม่ได้ใช้อะไรอีก
<laughs> สามถุง สามถุงก็ตกไร่ละถุง
ค่ะ แล้วดำก็ไม่ได้จ้างเขา
โอ้ ดำเอง
เออดำเอง <laughs> ดำเอง
โอ้โหไม่รู้จะประหยัดยังไงนะครับ อ๋อนี่คือ อืมนี่คือความสุดยอดทางบริษัทก็ต้องขอบคุณนะครับคุณแม่ไว้นะครับนี่ก็เป็นผลงานดีๆที่ฝากท่านผู้ชมไว้นะครับก็เข้ามาศึกษาหรือใครอยู่ในหมู่บ้านนี้บ้านอะไรนะฮะ
ค่ะ บ้านนาหนองทุ่ม
บ้านนาหนองทุ่ม
ของตำบลนาหนองทุ่มค่ะ
อยู่ตำบลนาหนองทุ่มเลย
อยู่ตรงตรงตำบลเลยค่ะ
อ๋ออยู่ในตัวตำบลเลยนะครับก็เข้ามา
ค่ะ
อ่าปรึกษานะครับเข้ามาสอบถามได้เนาะ
ค่ะตรงสหกรณ์เลยค่ะ
ที่สหกรณ์เลยนะครับผลิตภัณฑ์ของบริษัทเรา
ค่ะ
ก็ขอบคุณคุณแม่ไว้ตรงนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แต่ในน้ำล่ะอันนี้ขุดมันเหรอครับเนี่ย
โอ้โหน้ำ
โอ้ไม่น้ำเยอะเหรอ
น้ำมัน ทลายไปเลย
อ๋อนี่เหรอ
ค่ะ